สวัสดีครับ สาระดีๆ 1 นาทีสร้างกำลังใจ เหลาใจ ใจเบา ตอนอ้อมกอด คนบางคนผ่านเพื่อให้กำลังใจ คนบางคนผ่านไปเพื่อให้บทเรียน อย่าให้ความสำคัญคนที่มาเพื่อจะไป แต่จงใส่ใจใครที่ไม่คิดจะไป แม้คุณไม่เคยให้ใจตลอดมา ในวันที่คนที่คุณรักเดินจากไป ให้กลับไปหาอ้อมกอดของคนที่รักคุณ และถ้าไม่มีอ้อมกอดของคนที่รักคุณ จงกลับไปหาอ้อมกอดที่คุณไม่เคยมอง นั่นคืออ้อมกอดของตัวคุณเอง ถ้าคุณรักตัวคุณเองไม่ได้ โลกนี้จะไม่เหลือให้ใครรักคุณ ขอบคุณเพจยายจันทร์ควัฒน์มากครับ